อ้าว รออะไรอ่ะ
รีของอะไรใช่พวกเราอะ
ดีละดีละ
สรุปพวกยังอยู่ใช่ไหม
เขาบอกว่า ฮกซุนจะมากำจัด UF ที่โฮปทาวน์เฮียโหหล่อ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  หล่อตลอดอะ เคยเห็น
อยู่แล้วป่ะครับเนี่ย
แสกกลางยังโดนเท
ขอเบอร์ก่อน
แล้วปัดเป๋หรืออะไรอะเหี้ย ว่าไงไอ้วิลลี่เยสลิก UF เฮียโอ้
เกินไป
โอ้
ยโอ้ยโอ้ยเอาเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยเอาเคลียร์หน่อยเคลียร์หน่อยสวยพี่ยูสวยสวยพี่สวยเอาแม่งหน่อยอะ
ลิก UF ฮะ
อะเฮ้ยเอาเฮ้ย
คืออะไรคืออะไรอันนี้คืออะไรเดี๋ยว
อันนี้คือ
อ๋อกด
เดี๋ยวผมเรียกพี่มิดเอซมาก่อนเดี๋ยวแป๊บนึง
อ๋อก็ครับ
เดี๋ยวผมเรียก BBC มาด้วยเดี๋ยวมาเติมกำลังหน่อย
โอ้โห
Skibidi โดบโดบใส่กันอีกเนาะวิลลี่เอาอีกแล้วเขาอีกแล้ววิลลี่เอาดิวิลลี่เอาดิเอา Skibidi โดบโดบเนี่ยยังไงเนี่ยยังไงเนี่ย
อะไรนะสกีดบดบอะไรนะ
ที่มึงชอบเล่นกับภูมิมึงไงที่มึงชอบถ่ายคลิปอะแล้วก็เล่นกับภูมิมึงอะ ดึงดึงอะดึงดึง เย้ Skibidi โดบโดบเดิบเดิบอะที่มึงชอบทำไอ้ขยะเอ้ย
คือ
ทำไมหน้ามึงอ้วนอย่างวะเฮียคนอื่นเขาหน้าแบบเดบเดบมึงนี่มาแบบเหมือนคนแดกข้าวเกิน2 จานอะ
กินข้าวแซ่บ
สวยโจ๊กข้าวเหนียวกินทุกวันเนี่ยตลอดเวลา
วิลลี่พกหัวใจมาหรือเปล่าวันเนี้ย ฮะวิลลี่
ใจคือ
วิลลี่พกหัวใจมาหรือเปล่า
โอ้ย วิลลี่ก็ เอางี้วิลลี่ถ้าตีหนึ่งมันไม่มาเดี๋ยวเราแคนยุบนะคืนนี้
ข้าวหมด
มันไม่มาเหรอ
เออตำรวจไม่ไอหมอไม่เข้าดิหมอ มีน้องจานสุดท้ายแล้วพี่ซดอยู่น่ะ
ซื้อเลยซื้อเลย หาซื้อเลย
ไม่มีอยู่ใน
ข้าวไหมพี่มีข้าวไหม
ขาวประมาณ6 จานอ่ะ
เป่า19เป่า 19
เดี๋ยวไปให้มันเดี๋ยวไปให้มันให้มันหาแดกเองพูดเช่นนะ
โอเคโอเค
เดี๋ยวไปให้มัน
ขอ energy drink หน่อย
มึงหาแดกเองเหอะวิลลี่เอ้ย
แม่ก็นอนชักตรงนี้นะขอหน่อย
เดี๋ยวมึง
130
ขยะ
2,800
30
ตะถุน
พี่ยูเป็ดวินเทอร์เฟล
โอ้ย ลิกเขาไม่ค่อยให้เบอร์ใครนะเนี่ยเขาบอกก่อนนะเขาบอกแล้วเขาไม่ค่อยให้เบอร์ใครนะ
เอาไอ้เหี้ยกิน
เอาเบอร์จากผมไหมพี่ยูเอาเบอร์จากผมไหม
อ้าวเขาอยู่เหรอตอนเนี้ย
เพิ่งปัดเป๋โชว์ลงไปเนี่ยเพิ่งปัดเป๋เพิ่งปัดเป๋ใส่ผมไปเมื่อกี้
นี่เขาเมินนะเขาเมินนะ
เขาเพิ่งเอามือมา
แสดงว่าเมินนะเนี่ย
เขาเพิ่งเอามือขวามาปัดเป๋
ตอนแรกเขา
UF เขาขอเบอร์ในทวิตอะครับ
สวย
ไปทำอะไรเขาหรือเปล่าคุณลิกคุณไปทำอะไรเขาอะ
มาหน้าทีซีด่วนเลยบอกลิกมาหน้าทีซีด่วนเลย
ไม่รู้คืออะไรเนี่ยเขาเรียกคุณหน้าทีซีแล้วเนี่ย
บอกมาหน้า บอกมาหน้าทีซีเรียก
ครอบครัวคุณไปทำอะไรเนี่ย
เรียกเนี่ยไปก่อเรื่องอะไรอีกเนี่ย
เพิ่งมาก็ต้องมาหน้าทีซีแล้วล่ะครับเขาเรียกคุณเนี่ย
หัวเมืองเรียกอ่ะหัวเมืองเรียกอ่ะบอกไปเด็กหัวเมืองเรียกอ่ะเหมือนที่เคยโดนอ่ะ
แม่งเลยแม่งเสือกเรียกทำไมเสือกมีข้อสงสัย
เฮ้ยโอ้โห
วางแม่งเลย
แม่งตอนแรกมันปัดซ้ายให้กูตีนปัดขวาให้ไอ้เหี้ย
เออแม่งเอามือขวาปัดขวาปัดซ้ายอีกเนาะเหี้ยมือขวาปัดซ้ายแล้วมือซ้ายปัดขวาอีกเนาะ
โคตรยกโยอ่ะโคตรยกโยอ่ะ ยกโยจัดอ่ะ
บุกแค่อีกแล้วมั้งเนี่ย
ไอ้บุ๊กมันอันนี้ไงไอ้บุ๊กมันทุบโต๊ะแล้วอะไรแรมมันเป็นอะไรไม่รู้ว่า
ที่เห็นมันยืนอยู่เนี้ยไปอีกแล้ว
พี่ซีครับขายบัตรเช่ารถไหมครับ
ไม่ขายไม่ขาย
1 ทุ่มถึงเที่ยงคืนนะครับ
เฮ้ยไอ้นี่ดิ
จริงๆผมรู้อยู่แล้วแหละ
ทำเงิน
แต่มันเผื่อได้ไง
ไม่เราต้องปัดซ้ายเดี๋ยวแล้วถ้าปัดขวาโดนเรียบร้อยอีกเนาะ เขาจะซดเราอย่างเดียวเลยช่วงเนี้ยไม่รู้เขาเป็นอะไรกับเราเขาจะซดเราตลอดเลย
อย่าคนจ้องกระซดอ่ะ
เออเห็นเวลาเมงก็บอกว่า เขาเห็นเราทำราเมงอร่อยหรือเปล่าเขาเลยจะซดเราบ่อยหน่อย
เราใส่คนอเยอะไปอ่ะ
เออ
คือคนอคือคนออ่ะ
เออ
พี่หัวเงิน
ครับ
ลูกอยากคุยด้วยครับ
ว่าไง
ดูจากโง่เฮงแล้วฮวงจุ้ยละหมอกไม่น่าถึง
เออเดี๋ยวให้ มันก็ไม่น่าจะเข้าหรอกมั้งเอ้ยเข้าแหละแต่ว่ามันอุ้มไม่ได้อยู่ดีไง คือเราอยากอุ้มอ่ะไม่อยากไฟอ่ะไม่อยากไฟเล่นนับตั๋วเลยเถอะอยากอุ้มอ่ะ
อุ้มก็โดนอีกอุ้มแบบก็โดนเราอีกไฟอ่ะก็เห็นอยู่ รู้มืออ่ะ
เออทำไมเขาโดดมามีดทั้งแก๊งเลยนะ
พี่แก๊งไม่พอคนขาดเลยนะเราขาดไปสามแล้วนะ
<laughs>
ก็บอกแล้วอย่ามาล้อเล่นกับวันหยุดคน มันบาป
ไปตาม BBC มา
เมื่อกี้คือแบบกูได้ยินเสียงกับคนอาบน้ำอ่ะ
ฮะ
เกาะค้างว่าไปดูหน่อยดิ
ฮะ
คนดูดอะไมค์คนดูดอะ
คืออันนี้คืออะไร
คืออะไรอ่ะ
เปล่ากูล้างตีนอยู่เพื่อนกูล้างตีนอยู่
ล้างตีนเลยล้างรอเหรอล้างรอ
ล้างรอคนเลีย
เอางี้มึงไปตาม BBC มาดิไอ้วิลลี่
ธรรมดาพี่พูดจะไม่มีเสียงก็
ได้ขออนุญาตต่อสายตรงรุ่นใหญ่ อ้าวเขาบล็อก
อ้าว
อ้าว
มึงไปตาม BBC มาด่วนเลยถ้าไม่มาตอนนี้นี่ลิกเกิดนี่ลิกเอาหนักนะกูบอกก่อนนะ พวกแบบคู่แข่งยูเว่ยูเวนตุสอะไรเงี้ยใช่ปะ ดาร์บี้แมตช์อะ
ขณะนี้ประธาน BBC ทำการดิฟรถอยู่ไม่ว่างคุย
สวย เอาไงถ้าสมมติว่าเขามีคำพูดว่าอ้าว อะไรอ่ะ
ใครอ่ะใครแคสอ่ะไอ้บุ๊กเหรอ
ไปอีกเละ
บุกปะ
ไปอีกแล้ว
เยสไอลิกมันพูดครับกับกู
ใช่เหรอ
พี่มาบอกว่าไงครับ
เอ้ย
มันโทรมา
สวยสวยสวย
บอลไม่มีคนเช่า
ฮัลโหล
ไม่เป็นไรไม่เป็นไรไม่เป็นไรจัวไม่เป็นไร
รอรถ UF เขาเรียกคุณอ่ะ
รถซีวิกหมด
เห็น
นี่ไงนี่ฝั่งนู้นเดี๋ยวเราไปเรียก
เดี๋ยว
มันอยู่ด้วยอยู่ด้วยปะอยู่ด้วยปะ เฮ้ยยังไงยังไงอีโอ
โอ้ย
โอ้ พี่ก็ใส่สีขาวมาข่มผมอีกเนาะ
มีเบอร์แล้วใช่ปะ
เฮ้ยไอ้ไข่
พี่ก็จะฆ่าผมอีกเนาะ
อะไรนะ
เขาจบโลสองคน คนใครวะแปะ
อ้าวเขายินเสียงกูไหมวะ
ได้ยินพี่ได้ยิน
น่าต้องมี
เขาเมินอีกแล้วเหรอเขาเมินอีกแล้ว
โหเมินโอ้โห
ดูโดนเมิน
เดินไปเลยอ่ะเดินไปเลยอ่ะ ไอ้สัตว์
แต่ก่อนมองข้าตอนนี้มองคุยอะไรอ่ะ
เออ
7 วันครับ เฮ้ย5 วันครับ5 วัน
5 วัน5 วันมีแบบไม่มี no cooldown นะครับ
ใช่แต่ว่าเดี๋ยวอาจจะต้องรออันนี้ก่อนนะอาจจะต้องรอ up slot ก่อน
นานไหมครับไม่
ไม่ผมยังไม่รู้ใช่ก็เดี๋ยวเล่นครอบครัวไปก่อนเลยนะ
ได้เอาเบอร์ไว้หน่อยได้ครับ
ได้ครับ57980ครับ
579ครับเรียบร้อยครับ เดี๋ยวผมไปเล่นด้วย
โอเค
แล้วผมบอกไอ้นี่แล้วแหละผมบอกปากไว้แล้วแหละ
ได้ครับเดี๋ยว
น่าจะยังไม่ได้บอก
เดี๋ยวผมไปคุยกับ มินให้
ได้ครับ
ได้ครับ
ไหว
มากี่คนนะครับ10เลยเหรอแต่ว่าจะเข้าแค่1ก่อน
น่าจะเอาแบบคนพร้อมเข้าไปแหละครับแบบมีอาวุธมีอะไรครับ
โอเค ได้ครับได้
ครับ
เดี๋ยวคุยให้โอเคครับ
จะได้ลองเล่นลอง test เล่นที่นี่ด้วยเห็นเขาบอกว่ามันเล่นไม่เหมือนกัน
โอเคครับ
สวยศึกษาแผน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 การเล่น ไม่ได้ศึกษาแผนการเล่น
ใช่ แค่นี้
มันดินทายรถเดี๋ยวดินทายรถอีก ไปแล้วไปแล้วไปแล้วสวย ผมยืนแอบอยู่ต้นไม้
เข้าง่ายเกินถ้าอย่างเงี้ย
ไม่มันก็ต้องคุยกันก่อนก็ต้องคุยกันก่อน
ก็จะเอามาเล่นผมกันอีกเนาะ
ไม่เพราะว่าเขาอยากมาลองเล่นเฉย
ให้เนี่ยครอบครัวมารอพวกผมเนี่ยมา
เหรอ WAD อ่ะมันโง่ขนาดนั้นเลยไง
บอกเขาดิงัดร้านงัดร้านบอกเขาดิงัดร้านอะงัดร้านอะมาดิงัดร้านอะ
อยากโดนงัดร้านว่ะอยากโดนที่งัดร้านอะแบบ
สวยสวยสวย
แต่ไม่ได้หมายถึงพี่นะครับพี่ยูเป็ด
อะไรนะครับ
เปล่าพี่ชาย พูดไปเรื่อยพี่เอ้ย
สวย
เฮ้ยเงาเฮ้ยวิลลี่เดินเหยียบเงาพี่ไหมวะน้องไม่ชอบเลย
มาเล็ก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 ได้นี่มา
ก็39 39สวย
อุ้มเอ๋อเนาะก็อุ้มเอ๋อ
ไอ้เดี๋ยวกูไปทักทายลิกหน่อยดีกว่าเฮ้ยโห ประธานลิกหกซุนอ่ะโอ้โห
สวัสดีครับ
สวัสดีครับเจอกันทุกที่แล้วเราเนี่ยเรานี่ดวงสมพงษ์กันจัดเลยนะ
ทุกที่ครับทุกที่
เราเจอกันทุกที่เลยนะเนี่ย ได้ข่าวว่ามีแบบมี จองแบบจองล้างจองผ่านคนไว้อยู่ใช่ไหมเนี่ย
ชื่ออะไรนะครับ
ไม่
รีโบกระซิบนะสองคนใช่ไหมสองคนใช่ไหม
สามครับสามครับ
สามเลยอ่ะโอ้
ใช่ครับเดี๋ยวขอเวลาขึ้นอาวุธกันก่อน
โอเคได้เลย เดี๋ยวเขาอยากคุยด้วยเนี่ยเขาอยากคุยด้วยเราคุยเขาหน่อยไหม
คุยเรื่องอะไรครับคุยเรื่องอะไรครับ
วิลลี่คุยเขาดิ
วิลลี่
ว่าไงว่าไง
สวย
คุยเรื่องอะไรอ่ะ
คุยเรื่องอะไรครับ
มีครับมีเรื่องอะไรคุยกับผมไหมล่ะ
มีอะไรไหมที่ลืมบอก
เออ
ใช่คนนี้ไหมเนี่ยที่โทรมาขายตีนไก่ผมเนี่ย
ใช่ซื้อไหมครับซื้อไหม
โอ้โห ที่มันโทรได้ยินเสียงกันเลยนะคนข้างๆอ่ะ
ชัดเจนครับ
กินไหมครับ
สรุปขายไหมครับตีนไก่อ่ะ
ซุปเปอร์ตีนไก่
ฮัลโหลครับเงียบเงียบทำไมครับ
ได้ยินไหมเนี่ย
เบาเหรอครับ
เขาหูดับหรือเปล่าเขาหูดับหรือเปล่า ลิงลองอีหูทีนึง
ไม่ได้ยินเหรอครับ
ไม่ผมคนอื่นปกตินะ
ฮัลโหลไอ้สัตว์ไม่ได้ยินเหรอไอ้เหี้ย ได้ยินยัง
โอ้
เฮ้ย
โอ้
รีหูหน่อยพี่รีหูที
มีใครได้ยินปะ
ได้ยิน
ไหมครับได้ยิน
ได้
ยินไหมครับได้ยินไหมได้ยินผมไหม
ได้ยินครับได้ยินครับ
โอเคครับ
แล้วสรุปทักมาขายตีนไก่ผมทำไมครับเนี่ย
อ๋อซื้อไหมครับซื้อไหมผมขายให้ทุกครอบครัว
โอ้ได้ยินทันทีเลยสัตว์
ยังตอนนี้ยังไม่เสร็จครับเดี๋ยวรอก่อนตอนนี้ตีอยู่ไง รอเชือดไก่ก่อน
โอ้โหฟันก่อนรอ
อยากโดนเชือดอ่ะแล้วผมอยากโดนเชือดต้องทำไงครับ
เป็นไก่เหรอครับเป็นไก่เหรอ
ใช่ครับเป็นได้หมดอะครับ
โอ้ย
เอาเลยไหมครับเอาเลยไหม
เออ เอาดิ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 เอ้ยเอาดิเอ้ยเขาจะขอเขาขอหนึ่งหนึ่งกับมึงอ่ะเอ้ยเอาดิ
หนึ่งหนึ่งอ่ะ
เฮ้ยมีมาได้ไงอ่ะ อูเลนอีกอีขออนุญาตแจ้งนะเดี๋ยวอูเลนเดี๋ยวขอแจ้งหน่อย
รีบควักขวดโชว์ไป
เอาดี
ควักขวดโชว์ไป
ตีไปกี่ทีเนี่ยอันนี้ตีไปกี่ทีครับเนี่ยตีไปกี่ทีอะ
อะไรนะครับ
ตีไม้ไปกี่ทีครับ
บวก4 2ทีครับ
ฮะ
ทีแรกผมบวก3ผมบวก3มาผมไม่ได้ใช้ผมลืมอ่ะว่ามันมีการแตกด้วยผมไปตีแตกไปรอบนึง ลงไปบวก2เลยแล้วก็ตีขึ้นบวก3ทีหนึ่งแล้วก็บวก4บวก4 2ทีครับ
ง่ายเนาะดูอะไรง่าย
ว่าไงครับทีซีว่าไงนะ
ดวงดีครับดวงดีครับ
โอ้โหดีไป
คนขายตีนไก่ไปไหนครับ
บอกเลย
อะไรนะครับ
สรุปขายไหมครับเนี่ยตีนไก่
ขายครับขายรอ
ไหนรถครับไหนรถไหนรถครับ
ไม่รอมันไม่เข้าน้องถ้ามันไม่เข้าเดี๋ยวเราไปดีกว่า
นี่ไงผมไก่นะ
อะไรมันไม่เข้าหรอ
ไม่มันหมอเข้าไม่ครบ10อุ้มไม่ได้ไง
อยู่มั้งเนี่ยวะ
ไปกินอาหารหน่อยครับ
มีแล้วครับอาหารเต็มตัวเลยครับโอ้ยผมตอนนี้ไม่ต้องเลี้ยงครับไม่ต้องเลี้ยงครับระดับนี้ไม่ต้องเลี้ยงครับ
สวย วิลลี่มีข้าวเหนียววะในกระติบอะมีปะ
มี
ส้มตำนะเอาไหม
ขาดอะไรขาดอะไรขาดอะไร
ขาดคน
ลาบ
สวย
ขาดลาบน้ำพริกน้ำจิ้มอะไรแบบเนี้ย
เฮ้ยแล้ว ทางอะไรมี story อยู่แล้วเข้าสะพานยืนค้างแบบนี้ได้ไหมเนี่ย
ไม่ผมก็รอหมออยู่นะครับ
15 นาทีค่ะพี่ตั้งแต่เขาเข้ามายืนมาเหยียบ
อ๋อโอเค15 นาทีนะเดี๋ยวผมออกไปยืนตรงฟุตบาทฝั่งนู้นแล้วผมเดินเข้าใหม่ได้ไหม นับไหมครับแบบนั้น
อ๋อหลังมึงมาเป็นทีซีเหรอ
อ้าวน
ายเห็นนานแล้ววิลลี่
เอ้ยหลังเห็นอะไรปะหลังเห็นอะไรปะหลังเห็นอะไรปะ
หลังเรียกพี่อาร์ตมาหน่อยหลังพี่อาร์ตพี่บิว
หลังเห็นอะไรปะหลังเห็นอะไรปะ
หลังเห็นอะไรปะไอ้เหี้ยหัวงอกๆอ่ะ
โอ้ย เออแล้วที่สตาร์นี่ยังทำอยู่ไหมครับที่สตาร์ทาวน์
ที่สตาร์เราผมไปเล่นกับไอเนี่ยครับ
ไปรวมเหรอไปรวมเหรอ
ใช่ใช่ครับผมไปแค่ไปเล่นช่วยเขาเฉยๆครับ
เขาขาดเออก็คือรวม20 20เหรอ
รวมไม่ใช่ครับก็
คนแค่คนมีอาวุธครับถ้าคนมีอาวุธไปช่วย
อ้าวที่นู่นไม่มีอาวุธไม่ครบเหรอที่นู่น
ครบครับแต่ว่าคนเล่นไม่ค่อยไอเนี่ยคนมันมีอาวุธไปปุ๊บมันก็เลิกหมดไฟอะไรของมันก็ไม่รู้ว่าโดนสาวทิ้ง
อ๋อโหไว้ก่อน
ไม่ไปอยู่ด้านพี่ไปอยู่พวกสองแก๊งนั้นอ่ะ
อ๋อ
เสียสอง
ไม่ได้กับ
ไปอยู่ใช่ใช่ครับ ใช่ครับส่วนใหญ่ไปอยู่ประมาณ ที่อยู่ที่นู่นหมดแล้ว
เมื่อกี้เขาด่าใครล่าครับเนี่ยอันนี้ผมอยากรู้อ่ะแต่ผมไปถามเขาอีก
มีอาวุธหาแลกบัตรประกันพี่เล็กเอาเลย มีอาวุธหาแลกบัตรประกันครับ
ใช่ครับ
กูบอกเลยคู่นี้มันจัดกูบอกให้ กูบอกเลยมันจัดอ่ะ
คืออะไรครับคืออะไร
อ้าวเมื่อกี้พูดไม่ใช่เหรอครับว่าขาดลาบ
ทำไมครับทำไม
อันนี้คือด่าผมหรือเปล่า
ใครด่าครับ
นึกว่า เคผมก็นึกว่าเจ๋งไงนึกว่าด่า
โอ้ยเอ้ยเอ้ย
สำคัญตัวอะไรเนี่ยพี่พายุ
สวย
สำคัญตัวอะไรวะปัก
สวย
แหลมแหลมพี่ตัวแหลมอยู่แล้วคนเนี้ย
นาทีซีเขาห้ามบัฟกันหรือเปล่าใจเย็นนะครับใจเย็นนะใจเย็นนะเดี๋ยวไปบัฟกันฝั่งนู้นได้นะครับฝั่งนู้นบัฟกันได้นะฝั่งนู้นบัฟกันได้นะฝั่งนู้นบัฟกันได้นะฝั่งนู้นอ่ะ
มันไม่ออกมาหรอกอยู่ในนั้นอ่ะ
โอ้โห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 เฮ้ยวิลลี่ยังไงอย่าเสียอย่าเสีย
เอาไม่เลยปะเอาไม่เลยปะ
อย่าเสียอย่าเสียอย่าเสีย
ไม่เลยไหมไม่เลยไหมเฮ้ยมันมีนี่
อย่าเสียอย่าเสียเอ้ยไม่เดี๋ยวเราโดนปรับป่ะเราโดนปรับป่ะ ไม่มึงใช้คำพูดก็พอใช้คำพูดก็หาแล้วกูบอกให้
อย่าแอคไอ้น้องอย่าแอคไอ้เหี้ย
ตัวแอคเลยเฮียนั่นน่ะตัวขี้ตีนอ่ะ
แล้วบอกพวกกูไม่กล้าออกแล้วบอกพวกกูไม่กล้าออกเหี้ยเนี่ย
ไอ้เหี้ยปาร์คเหี้ยอะไรเนี่ยไอ้สัตว์เดี๋ยว
ขี้เก๊กเนาะแม่งขี้เก๊กจัดเลยเนาะ
ฉุนแล้วไอ้เหี้ยตามึงอยู่ไหนวะ
ฉุนฉุน
เอเนจีนี่กูได้ยังไงกูขอไปหลายคนละ130
บอกไอ้เหี้ยสตาร์ทพักก่อนได้ไหมเดี๋ยวกูลดไอ้นี่ให้เดิมพันอ่ะเดี๋ยวกูลดเดิมพันเหลือ100,000ให้กูขอไอ้เหี้ยพวกเหี้ยนี่ก่อนได้ไหม สัตว์เลยเริ่มหมันแล้วฉุนละฉุนละไอ้สัตว์ฉุนละ
ตัวเลียเลยเหี้ยตัวเลียตีนอ่ะ
โอ้ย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 เสียงอะไร
โอ้ย
130ขอเอเนจีนิ้งหน่อยหลอดเต็มเลย
กูบอกเลยตื่นหมดอ่ะตื่นหมดอ่ะ
ตายไหนเหี้ยตีใครตายไปขยะ ไอ้ไม่ดีเพื่อน
ไอ้เหี้ยถึงเขาจะมีประโยชน์อ่ะ
มีสนับอะไรประโยชน์เหมือนเดิมไอ้เหี้ยขยะเอ้ยดีกูไปโง่
บอกให้นะตอนนั้นตัวเลียเลย
เอ้าแล้วบอกจะออกมาเอ้ากูว่ารออยู่เนี่ยเอ้า
ตอนนั้นตัวเลียเลยตัวขับ50 โลอ่ะตัวเลียเลย
มันคือใครวะมันคือใครวะกูไม่เห็นรู้จักเลย
เหี้ยก็มึงเออว่ะมึงได้เล่นไม่ได้เล่นนี่ไม่เฟิร์สตัวเลียแล้ว
รออะไรอ่ะรออะไรอ่ะรออะไรอ่ะเลียโนเลียวอ่ะเลียโนเลียวอ่ะเลียโนเลียวอ่ะ
มาเอากูทีว่ะมาเอากูทีว่ะกูอยากตายอ่ะกูอยากตายเอากูทีเว้ย
อยากตายอ่ะ
อันนี้คือ
ไปแล้ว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 
อะไรวะ มันเลย
ลูกหมอเข้าไหมอ่ะเขาบอกว่าเข้าเหรอ
ไม่หมอไม่เข้าแน่นอนคือแม่งค้างนานจัดเลยเนี่ย
ตัวร้อนเลยอะไรวะ
ใจเย็นไข่น้องชาย
คืออะไรวะ
ใจเย็นน้องชาย
ผมได้บทอยู่แล้ว
บีอาร์มาตอนไหนเนี่ย
ไม่แต่ถ้าสมมติว่ามันถ้ามันเข้า UF ที่กูโทรหาจริงๆนะเนี่ยไทเลอร์สกายเนี่ยกูโทรหาจริงนะเนี่ย กูโทรหมดอ่ะกูโทรหมดอ่ะ
มันไม่เข้า
เจ็ดยงเจ็ดยาวกูโทรหมดอ่ะกูบอกเลย
มันไม่เข้าหรอกมันอีโก้มันอยากเก่งอยากทำแก๊งเก่งเนี่ย อากาศ
ฟังกูนะมันทำแก๊งเองก็ไม่มีปัญญาหรอกไอ้เหี้ยเอ้ย
สุดท้ายปลายทางเหมือนเดิมไอ้เหี้ยโดนพวกกูเหมือนเดิม
จนอาวุธกูตันอ่ะจนอาวุธกูตันอ่ะค่อยเก่งอ่ะจนกูตันจนกูตันจนแบบจนกูเหนื่อยอ่ะ
ไอ้เหี้ยตอนที่พวกกูเล่นแม่งไม่ไหวหรอกไอ้เหี้ย
สวย
กราบตีนพวกกูเสร็จไอ้เหี้ยพวกกูเลยแบบเออเลิกเล่นก็ได้วะให้มันเกิดหน่อยเว้ย
สวยสวยสวย
แล้วเป็นไงมาแหวกกัดเป็นหมาเลยไอ้เหี้ยตอนเนี้ยไอ้สัส
โอ้โห วิลลี่
บอกแล้วกูเคยบอกแล้วตีงูตีให้ตายเฮียตีไม่ตายเป็นไงมันก็ฉกดิ
สวย
คือตอนนั้นอ่ะมันมีพี่กูเว้ยพี่กูยังแบบ
พี่กูใจดีไง
กูบอกให้ขยะ
เฮียพี่กูใจดีไงแต่ตอนนี้ไม่มีพี่กูแล้ว
ตอนนี้มันยุคกูแล้วน้อง
ตอนนี้ยุคกูอ่ะ
สวย
นิวเจนอ่ะ
ของจริงเลย
เอาง่ายเขามาเรามาเอ้ยเรามาเขามาเอาง่ายขาดคู่ปรับอีกคู่หนึ่งก็คือ BBC ใช่ปะ ใช่ปะโจทย์มันเยอะจัดเลยใช่ไหมลิก ใช่ปะ60อ่ะ
ไม่ต้องรอโอ้ย BBC ไม่ต้องรอ
เพื่อนรักเขาเลยอ่ะเลลิเปอร์
แค่พวกผมก็ไม่ไหวแล้วบอกเลย
ใช่เหรอเขาฟันกับเลลิเปอร์
รออะไรอ่ะพี่ล่าสุดอ่ะ
ไม่พี่อยู่กับผมพี่อยู่กับผมตอนนี้ก็ยังเรียกแบบว่ายังเรียกพี่อยู่นะพวกมันอ่ะ ตีนั้นแล้วมันดึงพี่ยับอ่ะมันเอาพี่ยับอ่ะ
อ๋อ
ไอ้โดดเนี่ยมันเอาอย่างนี้เลยดึงอย่างนี้เลย
มันถอดหมวกแกตบอ่ะแจ็ค
ถอดหมวกอ่ะ
ได้ยินบอส
มีใครมีเหี้ยอะไรอ่ะ กะหนีออกแล้วขยะมันหึงจัดเมื่อกี้
โอ้ใจเย็นเพื่อนใจเย็นเพื่อนไม่เอาเพื่อนไม่เอาเพื่อน
เฮ้ยแล้วพวกที่นั่นมันจะเล่นป่ะแล้วมันบอกจะเล่นกูว่า
ไม่มันอ่ะเล่นแต่ว่าหมอไม่พอไงมันอุ้มไม่ได้ไงเดี๋ยวพี่จะไปแล้วถ้าตีหนึ่งไม่มากูรอยันตีหนึ่งเนี่ย
หมอมันไปไหนวะไอ้เหี้ย
โอ้ไม้กูเล้าหน่อยเว้ย
สวยแมนซี1-0
แทงบ้าได้แทงปะ
ไม่ได้แทงครับไม่ได้แทงดูเป็นกีฬา
เหี้ยไม่ได้เล่นพนันเถอะพี่ขอร้องเถอะขยะ
สงสัยต้องมีปลด limit ละมั้ง
เดี๋ยวน่าจะมีมั้งอนาคตรอบเทียปะ
มึงเลิกเล่นพนันน้องออกกำลังกายเถอะ
อย่างนี้คือหลังรีมา
เลิกเอา
แต่ว่ามันต้องมีปลดนะจริงๆอ่ะ
ใช่ไหมเพราะว่าหลังรีมามันซึมเกิน
พังหมดแล้วมั้งไอ้เหี้ยมันรู้
พี่เล่นอย่างงี้เมื่อไหร่ครบ7เนี่ย
ได้มันนานนะมันจะยืดเยื้อ
เอางี้พรุ่งนี้เราจบเลยใช่ปะ
พรุ่งนี้บ่ายเข้าบ้านมีใครเข้าบ่ายไหมมีใครเข้าบ่าย
เขาเล่นปกติเลยเขาเล่นปกติเลยไม่เขาเล่นปกตินะ
กูน่าจะมาเย็น
ไปเชงเม้งถูกไหม
มาเย็น
ไอ้ล่าอย่ามาเย็นอีกแล้ว
ไม่กูไปเชงเม้งจริงๆไอ้เหี้ย
เอา
งี้
มึงจะให้กูไปไหว้บรรพบุรุษมึงเมื่อไหร่บุ๊กไอ้สัตว์
6 โมงเช้าเจอกัน
ไม่เป็นไรไม่มีใครตาย
เอางี้ไม่ปุ๊บไม่ต้องนัดกันเข้านะมึงเข้าเวลาปกตินะบ่ายเบอร์อะไรเข้ามาเล่นกันปกตินะเข้าปะ
ก็เข้ามาตลอดอ่ะ
สวย
ชอบนัด6 โมงแล้วก็ไม่มา
เอมิลี่ชอบนัดเวลาเข้านะไอ้ควายไอ้เหี้ยกะไอ้เหี้ย
ไม่มานะ
เฮ้ยเดี๋ยวจบนี่เรียกแม่งเลยจบนี่เรียกแม่งเลยกูเอง
มึงอยากแดกลาบชิปป้า
เออ
เว้ยมึง20ได้ขยะ
นี่เมื่อกี้นี่ขนาดเมื่อกี้กูยังไม่เอ่ยปาก
ไม่
ไม่เอา
ไม่เอาเหนื่อย
หอบเราหอบ
20นี่เหนื่อย
มันหอบจริงเพื่อน
เหนื่อยแฮกเลยนะกูแฮกเลยนะ
โดนด่าฟรีอ่ะ ขอคิดคำด่าแม่งก่อนไอ้เหี้ยเด็กเดินเหี้ยนั่นก็โดนกูแน่สัตว์
ไม่จะเอาเลยไหมล่ะจะเอาตอนนี้เลยไหมล่ะเรียกมันมาคุยเลยไหมล่ะ
กำลังเก็บไปก่อน
เดี๋ยวก่อนแล้ววิลลี่อยู่น้องชาย
ให้เขาไปทำของก็
เอางี้ล่ะ UF ที่มึงเห็นว่ากูด่าสุดอ่ะกูด่าพวกที่นี่สุดกว่า
โอ้
หมอครับหมอครับ
ข่าวอะไรวะ
จะเข้ามาไหม
ฮะ
ไปถามหมอ
ที่มัน
ถามหมอไหม
เซตใหม่อ่ะมันบับยับเลยบอกว่าล้างแค้นไอ้
เอาล้างแค้นเหี้ยอะไรกูไม่อยู่ทำไม
จริงอ่ะไม่มีพวกกูสักตัว
ทำไมกูไม่อยู่ทำไม
ทีซีครับถามหมอให้หน่อยได้ไหมว่าหมอจะเข้าต่อไหมไม่งั้นผมจะได้ไปละถ้าอุ้มไม่ได้อะก็คือถามหมอให้หน่อยได้ไหมว่าจะเข้าต่อไหม
ถามหมอถามทางไหนดีอ่ะ
บอครับบอไงบอ
อ๋อ
เข้าบอไม่ได้ค่ะ
อ้าวมันล็อกเหรอครับ
ใช่ครับ ล็อกคลื่นวิทยุไว้ครับ
โอเคครับโอเคขอบคุณครับผม
ครับผม
ยังไง